Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.
จังหวัดสงขลาชี้แจงพรบนายจ้างและสถานประกอบการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ระวังภัยเงียบช่วงปิดเทอมเด็กจมน้ำตายเฉลี่ยวันละสี่คนเตือนผู้ปกครองควรดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด พระโพธิสัตว์กวนอิมครบรอบวันประสูติเทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีฉลอง สิบเก้า มีนาคมนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว เก้าสิบเจ็ด ทางไทยทีวี เก้าสิบเจ็ด ออกอากาศผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี เก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ดิฉันโซเฟนาหายิมาเดง เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ จังหวัดสงขลาชี้แจงพรบนายจ้างและสถานประกอบการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการวันนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงแรม บี พี สมิลาบีช อำเภอเมืองสงขลา จัดการประชุมเชิงวิชาการนายจ้างและสถานประกอบการในการจ้างงานคนพิการ ตามพรบส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ การจัดงานในครั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา จัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และตามกฎกระทรวงกำหนด จำนวนคนพิการที่นายจ้างหรือสถานประกอบการแต่ละหน่วยงานของรัฐ จะต้องรับคนพิการเข้าทำงานและจำนวนเงินที่นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ จะต้องส่งเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยมีสาระสำคัญคือกำหนดให้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ และหน่วยงานของรัฐที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ต้องรับคนพิการที่สามารถทำงานได้ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด เข้าทำงานในอัตราร้อยคนต่อคนพิการหนึ่งคน เศษของทุกร้อยคนหากเกิน ห้าสิบ คนต้องรับคนพิการเพิ่มอีกหนึ่งคนทั้งนี้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการที่ไม่ได้รับคนพิการเข้าทำงานตามที่กำหนด ให้ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นรายปี หรือให้สัมปทานจัดสถานที่ จำหน่ายสินค้าหรือบริการ จัดจ้างเหมาช่วงงาน ฝึกงาน หรือการให้ความช่วยเหลืออื่นใดแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ โดยนับจำนวนลูกจ้างให้นับทุกวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของแต่ละปีสำหรับจังหวัดสงขลา มีจำนวนสถานประกอบการที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของการจ้างงานคนพิการจำนวน สองร้อยสิบ แห่ง ต่อด้วยสกู๊ปข่าวค่ะระวังภัยเงียบช่วงปิดเทอมเด็กจมน้ำตายเฉลี่ยวันละสี่คนเตือนผู้ปกครองควรดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดอันตรายช่วงปิดเทอมกับปัญหาการจมน้ำและเสียชีวิตของเด็กไทยที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องจากภาพข่าวตามสื่อต่างๆจากการตกน้ำจมน้ำจัดเป็นสาเหตุหนึ่งในสิบสาเหตุอันดับแรกของการเสียชีวิตของเด็กทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยมีรายงานว่าเด็กเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำมากถึงปีละ หนึ่งพันห้าร้อย คนหรือวันละเกือบสี่คนจึงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเมื่อเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นๆในทุกๆสาเหตุ ทั้งโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อคือมากกว่าอุบัติเหตุจากการจราจรประมาณสองเท่าตัวมากกว่าไข้จากไวรัสที่นำโดยแมลงและไข้เลือดออกถึง ยี่สิบสี่ เท่าตัวจึงเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่ต้องใส่ใจบุตรหลานไม่ปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพังและส่งเสริมให้เด็กอายุ หก ขวบขึ้นไปรู้จักระวังภัยจากการจมน้ำในเมื่อทุกวันนี้มีเด็กไทยเพียงแค่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ายน้ำเป็นและมีเพียง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เรียนรู้การเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้นอกจากการป้องกันแล้วยังต้องรู้จักการช่วยเหลือผู้จมน้ำให้ถูกวิธีอีกด้วยเพราะมีเวลาเพียงสี่นาทีเท่านั้นที่จะช่วยเหลือชีวิตคนจมน้ำได้ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงควรช่วยเหลือให้เร็วที่สุดจากการคาดประมาณในอีกแปดปีข้างหน้าหากไม่ดำเนินมาตรการใดๆจะมีเด็กไทยเสียชีวิตจากการจมน้ำมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบหก คนวิธีการที่ถูกต้องที่สุดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็คือหากผู้จมน้ำหยุดหายใจต้องเป่าปากสลับกับการนวดหัวใจอย่างถูกวิธีและไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องนำผู้ประสบภัยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดส่วนวิธีที่ผิดในการช่วยเหลือก็คือการจับอุ้มพาดบ่าเพราะจะยิ่งทำให้ผู้ประสบภัยสำลักน้ำได้และห้ามวางผู้ประสบภัยแบบกระทะคว่ำเพื่อเอาน้ำออกเพราะจะทำให้ผู้ประสบภัยขาดอากาศหายใจนานยิ่งขึ้น ช่วงเดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคมซึ่งตรงกับช่วงปิดภาคเรียนและช่วงฤดูร้อนถือเป็นช่วงสามเดือนอันตรายที่พบเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนต่อปีหรือวันละ หก คนโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเสียชีวิตจากการจมน้ำจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งในขณะนี้ซึ่งสภาพอากาศได้เปลี่ยนเป็นฤดูร้อนถือว่าเป็น เก้าสิบ วันอันตรายที่มีความเสี่ยงเด็กจมน้ำตายสูงที่สุดเนื่องจากเด็กๆมักจะลงเล่นน้ำเพื่อคลายความร้อนในสภาวะอากาศร้อนอบอ้าวและมักลงเป็นกลุ่มเมื่อมีรายหนึ่งจมน้ำมักจะลงไปช่วยกันแต่ช่วยไม่เป็นจึงมักจมน้ำตายด้วยกันในที่สุด สำหรับแหล่งน้ำที่เด็กตกน้ำจมน้ำมากที่สุดคือแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นแม่น้ำลำคลองหนองน้ำบึงรองลงมาคือสระว่ายน้ำและอ่างเก็บน้ำส่วนใหญ่กลุ่มเด็กเล็กอายุต่ำกว่าห้าขวบจุดเกิดเหตุมักอยู่ในบ้านคือจะจมน้ำในถังน้ำอ่างน้ำกะละมังที่มีน้ำอยู่เนื่องจากเด็กยังทรงตัวได้ไม่ดีทำให้ล้มในท่าศีรษะทิ่มลงและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทำให้เสียชีวิตปัญหาเด็กว่ายน้ำไม่เป็นยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของเด็กไทยโดยผลการสำรวจล่าสุดในกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่มีประมาณ สิบสาม ล้านคนว่ายน้ำไม่เป็นมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน โดยพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กควรตระหนักและรับรู้ปัญหา รวมทั้งหาแนวทางเพื่อป้องกันการจมน้ำในเด็ก และจะต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด ไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นน้ำเองตามลำพัง และห้ามกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนแม้ว่าจะว่ายน้ำเป็นก็ตาม เพราะเด็กมักจะจมน้ำเสียชีวิตเป็นกลุ่ม เนื่องจากเด็กไม่รู้วิธีการเอาชีวิตรอดในน้ำและวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้อง ควรตะโกนเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วย หรือถ้าไม่มีใครก็ให้ใช้อุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ เช่นแกลลอน ถัง ลูกมะพร้าว ไม้ยาวๆ หรือเชือกโยนให้ผู้ตกน้ำเกาะลอยตัวเข้าหาฝั่ง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆควรมีเพื่อเป็นทักษะในการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดปัญหาจมน้ำคือ การสร้างเกราะป้องกันตนเองโดยมีการเรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด เป็นหลักสูตรขั้นพื้นฐาน โดยเน้นสอนให้เด็กมีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ สามารถเอาชีวิตรอดได้เมื่อตกน้ำ และรู้วิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำในเบื้องต้นทั้งนี้ทั้งในและต่างประเทศพบว่าการสอนให้เด็กว่ายน้ำและมีทักษะการเอาชีวิตรอด รวมไปถึงการปฏิบัติตัวต่อเหตุการณ์อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จะเป็นมาตรการหนึ่งในการช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็ก ประกอบกับการศึกษาพบว่าเด็กที่สามารถว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดจะช่วยป้องกันการจมน้ำได้มากกว่าเด็กที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้ถึงสี่เท่าตัวด้วยกัน
ครับผมนายแพทย์กุลเดชเตชะนภารักษ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับในในช่วงปิดเทอมเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้เป็นช่วงอันตรายช่วงหนึ่งของถ้าพูดถึงเด็กๆนะครับเพราะเด็กได้ มีการปิดเทอมหยุดเรียนเนี่ยไม่ได้ไป โรงเรียนก็มีกิจกรรมพิเศษที่ทำกันนะครับไปเล่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย ในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยการเสียชีวิตของเด็กที่ต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยนะครับ จะมีการจมน้ำตายเนี่ยสูงมากนะครับสูงกว่าอุบัติเหตุ สูงกว่าการเป็นไข้จากการติดเชื้ออะไรค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย การตายจากการจมน้ำของเด็กเนี่ยนะครับเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณพันเกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ในช่วงปิดเทอมนั่นเองนะครับจะมีอัตราการตายของเด็กจมน้ำจากการจมน้ำเนี่ยนะครับสูงถึง ห้าร้อยกว่าคน นะฮะในช่วงสามเนี่ยสามเดือนเนี่ยท่านจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีนัยสำคัญพอสมควร ทางกรมควบคุมโรคเองนะครับเมื่อเห็นข้อมูลระบาดทางระบาดวิทยาแบบนี้เนี่ยก็เลยมีส่วนที่อยากจะออกมารณรงค์ให้กับ ประชาชนได้รับทราบว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันมีมากพอสมควร เพราะฉะนั้นการระแวดระวังลูกๆหลานๆเนี่ยนะครับในในขณะ ปิดเทอมตอนนี้เนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแลนิดนึงครับ โดยทั่วไปการตายจริงๆก็จะเกิดกับในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเยอะครับ ในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับแล้วก็ใน แหล่งน้ำที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นถังไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เด็กเสียชีวิตตรงนี้มากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อไม่กี่วันเนี้ยที่ปทุมธานี ในถังน้ำเล็กๆเนี่ย เด็กทำกิ๊บติดผมหล่นลงไปแล้วก็ก้มลงถังน้ำเพื่อจะไปหยิบเนี่ยก็หัวทิ่มลงไปแล้วก็จมอยู่ในถัง เสียชีวิต นะแม่เนี่ยไป รับโทรศัพท์หรือไปอะไรไม่รู้แป๊บเดียวเองนะครับไม่กี่นาที นะฮะทำให้ มาดูแลลูกไม่ทันเอาไปโรงพยาบาลช่วยก็ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เด็กเสียจะเห็นว่าเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิตเนี่ยมันมันมีง่ายๆ เป็นง่ายๆเพราะนั้นการระแวดระวังสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับผมอยากเรียนพ่อแม่เด็กที่มีลูกเล็กๆนะครับหรือว่า ไม่เล็กมากเนี่ย ช่วยกันดูแลนิดนึง ถ้าเผื่อสามารถที่จะเอาไปสอนว่ายน้ำได้ให้ มีทักษะในการที่จะว่ายน้ำได้เป็นเนี่ยก็ช่วยทำให้มีชีวิตรอดจากอุบัติเหตุในสิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างจะดีครับ
ต่อไปเป็นสกู๊ปข่าวค่ะ พระโพธิสัตว์กวนอิมครบรอบวันประสูติเทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีฉลอง สิบเก้า มีนาคมนี้เนื่องจากพระโพธิสัตว์กวนอิมครบรอบวันคล้ายวันประสูติโดยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยและชาวต่างชาติและเป็นจุดศูนย์รวมของชนเชื้อสายจีนที่ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จึงจัดพิธีฉลองวันคล้ายวันประสูติพระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแวะเวียนมาเยี่ยมชมและสักการะองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมและองค์เทพอื่นๆพระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่งถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาเป็นปางประทานพรสร้างด้วยหินหยกสีขาวโดยเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมด้วยประชาชนสมาคมมูลนิธิร่วมใจสร้างถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีแกะสลักอย่างประณีตบรรจงโดยช่างชาวจีนจากมณฑลเหอเป่ยสาธารณรัฐประชาชนจีนพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความสูงถึง เก้าจุดเก้า เมตรน้ำหนักโดยรวมประมาณ แปดสิบ ตันได้ทำพิธีพุทธาภิเษกและสมโภชเป็นเวลา สาม วันเมื่อวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางพิธีแบบจีนและแบบไทยพุทธภายใต้ฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจัดทำเป็นห้องโถงแปดเหลี่ยมซึ่งแต่ละมุมเป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นของเซียนทั้งแปดองค์ภายในตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนและด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิมทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมากราบไหว้เป็นจำนวนมากสะท้อนให้เห็นถึงบารมีที่แผ่ไพศาลมายังผู้มีจิตศรัทธาได้เป็นอย่างดีพระโพธิสัตว์กวนอิมเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งประดิษฐานอยู่บนเขาคอหงส์ภายในสวนสาธารณะนครหาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ถนนกาญจนวนิชห่างจากตัวเมืองหาดใหญ่ประมาณ หก กิโลเมตรเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวหาดใหญ่และอำเภอใกล้เคียง บริเวณสวนตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับอย่างงดงาม มีทั้งศาลากลางน้ำ สวนนก มีร้านอาหารไว้บริการ จากเชิงเขาใกล้กับสวนนก เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนเชิงเขาด้านทิศใต้ใกล้กับค่ายลูกเสือมีทางรถยนต์ขึ้นเขาเพื่อไปสักการะเจ้าแม่กวนอิม โดยถัดขึ้นเขาไปจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมงคลมหาราชและจุดชมวิว จากนั้นจะมีทางต่อไปยังศาลท้าวมหาพรหม เส้นทางขึ้นเขาค่อนข้างสูงชันและคดเคี้ยว ซึ่งไม่ไกลจากพื้นที่สำคัญของอำเภอหาดใหญ่ เช่น โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ และโรงแรมอีกหลายแห่งในอำเภอหาดใหญ่ โดยในวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เทศบาลนครหาดใหญ่จึงได้จัดพิธีฉลองวันคล้ายวันประสูติพระโพธิสัตว์กวนอิม ร่วมกับมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี เพื่อความเป็นสิริมงคลและถวายแด่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม โดยมีพิธีตั้งแต่ เก้า นาฬิกา ณ บริเวณที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว เก้าเจ็ด ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีเก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวไทยทีวี เก้าเจ็ด ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com.